สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ พบกับผมเชยกับเชียงรายขายที่ดินนะฮะ วันนี้เราอยู่ถนนบายพาสเลี่ยงเมืองนะฮะ ฝั่งตะวันออกนะครับผม ตรงไฟแดงนี้ก็คือถนน AH3 นะฮะ หรือ 1020 นะฮะ เดี๋ยวเราทำการเลี้ยวขวานะฮะ จากตรงนี้ไปที่ดินนะฮะ ประมาณ 24 กิโลเมตรหรือ 22 นาทีนะฮะ เพื่อไปดูที่ดิน ใกล้กับเทศบาลตำบลดอยลานนะ 265 ตารางวานะฮะ 490,000 บาทนะฮะ เป็นที่ดินสวยเลยทีเดียวนะฮะ มีบ้านเก่าๆหลังหนึ่งนะฮะ วันนี้เราจะทำการรีวิวแปลงนั้นให้ดูนะครับผม ก็แปลงนี้ห่างจากสนามบิน ที่เราจะไปรีวิวห่างจากสนามบินประมาณ 35 กิโลเมตรนะฮะ การเดินทางใช้ถนนทางหลวงแผ่นดินชล1020นะฮะหรือ AH3 นะครับผม
ขับต่อไปบนถนนหมายเลข 1020 อีก 23 กิโลเมตร
ขับไปอีก 23 กิโลเมตรนะฮะจากตรงนี้นะฮะ ก็ เป็นที่ดินเปล่านะฮะผมพร้อมบ้านเก่าๆหลังหนึ่งนะฮะ จะขายอยู่ที่ 490,000 บาทในสารสี่โฉนดนะครับผม ก็คน พอดีลูกค้าอยากต้องการขายนะพอดีว่าจะเอาเงินไปรักษาตัวนะฮะ ที่ป่วยอยู่ในบ้านขณะนี้นะครับผม ก็ทางญาติตกลงปลงใจก็จะให้ขายที่ดินแปลงนี้ฮะเพื่อรักษา อาการป่วยของญาติด้วยกันนะฮะ ก็เดินทางมาสักพักนะก็จะผ่าน ที่เขาเรียกว่าสามแยกบ้านหัวดอยนะครับผมเลี้ยวซ้ายก็จะไปเวียงชัยนะครับ ก็ไป เลี้ยวซ้ายนี่ก็จะไปเวียงชัยแล้วก็ถนน บายพาสไทยจีนลาวหรือ R3A นะครับผมไม่ไกลนะครับ ก็ ห่างจุดนี้ประมาณ 19 นาทีหรือ 20 กิโลเมตรนะฮะไม่ไกลนะครับผม ใช้เวลาเดินทางไม่ไกลนะฮะ ห่างอยู่ใช้เวลา 18 นาทีห่างจากแยกตรงนี้นะครับผม ก็เดี๋ยวดูกันต่อไปนะฮะว่าเป็นยังไงนะฮะผม หลังจากเราเดินทางมาสักระยะหนึ่งฮะตอนนี้เราอยู่แยกจำบอนนะฮะเลี้ยวขวาก็จะไปแม่ออมอำเภอพานนะฮะ โดยแปลงนี้ห่างจากตู้ยามจำบอนฮะสถานีตำรวจจำบอนนะฮะด่านจุดตรวจนะฮะประมาณ 2.4 กิโลเมตรนะครับผม แปลงนี้ห่างจากตลาดสดห้วยสักประมาณ 11 กิโลเมตรนะฮะ ห่างจากตัวเมืองประมาณ 24 กิโลเมตรนะครับผมสนามบินก็ประมาณ 35 กิโลเมตรนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะเป็นยังไงนะฮะ ก็ใช้เวลาเดินทางอีก2 นาทีหรือ 2 กิโลเมตรฮะจากตรงนี้นะฮะ อยู่ข้างกับเทศบาลตำบลดอยลานเลยนะครับผม 265 ตารางวานะครับที่ดินถมแล้วหน้ากว้างเลยนะฮะ ขายอยู่ที่ 490,000 บาทเอกสารสิทธิโฉนดพร้อมโอนนะฮะ ต้องเจ้าของต้องการใช้เงินด่วนนะพอดีจะใช้เงินรักษาตัวนะฮะ ก็จะขายแล้วก็อยู่กับญาติๆนะครับผม เดี๋ยวเราก็เลี้ยวซ้ายตรงหน้านี่นะครับผม นี่อนามัยดอยลานอยู่ซ้ายมือนี่นะครับผม เดี๋ยวเราจะเลี้ยวต่อ
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ซอย 6
เราเลี้ยวซ้ายซอย 6นี่นะฮะ นี่ครับซอย 6นะครับ เลี้ยวเข้าไปอีกประมาณ300 เมตรนะหรือ1 นาทีนะฮะ
อีก 200 เมตร จุดหมายของคุณจะอยู่ทางขวา
อีก200 เมตรนะครับผมอยู่จุดหมายอยู่ทางขวามือนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันเป็นยังไงนะครับผมที่ดินนะฮะ ถนนกว้างนะครับผมรถสวนกันได้สบายเลยนะฮะ ที่ดินอยู่ทางข้างขวามือนะครับ เจอนะผม นี่ฮะอยู่ขวามือนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับเป็นยังไงนะฮะ ที่ดินติดถนนคอนกรีตตรงนี้นะครับ หัวในมือน้อง ถนนคอนกรีตกว้าง4 เมตร ตรงข้ามอะไรนะ โรงเรียน
เทศบาล
เทศบาลใช่ไหม
โรงเรียนอนุบาล
โรงเรียนอนุบาลตรงข้ามเป็นของเทศบาลเนาะ
เจ้า
เทศบาลท่านเลย
เทศบาลบน ติดกันเนี้ย
ติดกันเลยเนาะ
เจ้า
แล้วหัวตรงเสานี่เลย
เจ้าห่วงเสา
แปลงนี้ไม่มีรั้วเนาะ <laughs> สี่ด้านไม่มีรั้วเลยนะ
มีสักด้าน
ขายตามสภาพแล้วกัน <laughs> ตอนนี้มีคนป่วยใช่ไหม
เจ้า
แล้วเปิดไปอยู่ไหนนี่ถ้าซื้อแล้ว
ไปอยู่กับญาติ
อย่าเปิดมีที่อยู่ให้อยู่เนาะ
ร้านเพิ่นเป็นตำรวจใช่ไหม
ฮะ เป็นตำรวจอ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันในพื้นที่กันฮะบ้านก็เป็นบ้านกระต๊อบ เอกสารสิทธิ์โฉนดนะครับ
นั่นน่ะว่าไปโครงการเลยมาทำ
ดูกันบ้านไม่เปล่าเปลี่ยวนะครับผม ก็ด้านหลังก็จะเป็น ทุ่งนาป่าช้าทั่วทุ่งนาทั่วไปนะฮะ ก็ผู้ซื้อก็ต้องทำการปรับพื้นที่เล็กน้อยนะฮะ อยู่กันหนึ่งคนกันนี่
แกอยู่คนเดียว
อ๋อแล้วหมอนไผ่มาเฝ้าว่าไม่คืนเหรอ
เมื่อคืนน้องเขย
อ๋อ
แต่วันกับหลานป้าย
หมอนกับหลานไป
เขาขับจ้างเนาะ
ขอเขาจ้างนะ
เจ้าขับจ้างกะ
แล้วเมื่อคืนเขาก็รับจ้างอยู่
มาพูดเลยอันนี้ แม่มพูดเรื่อง
เปิดเป็นโรคไงนะ
โอ้ยแกเพลิดเต้า
เคลื่อนไหวไม่ได้เนาะไปค่าย
แกเตียวอายุ80ปลายแล้ว82 83 แล้วนะ
โอ้ไปค่ายละ
อยู่คนเดียว
เป็นชื่อไผ่นี่ชื่อไอ้เหรอ
ไอ้มนตรี
ไอ้มนตรีอยู่ในเวียงนะ
เจ้ามนตรีอยู่เวียง
นี่ฮะนี่คือด้านหลังของแปลง ทางนี้พอดีเป็น
ด้านหลังมันก็ลงไปเตอร์
ดินนี่คือเป็นถมที่หลังอะ
เออถมตอนแรกมันต่ำนะต่ำอย่างเงี้ยหลังเนี้ย
ครับ
มาถมหมูถมหนักขนาดนี้เจ้าหนักขนาด
เสียงหนักขนาดนี้
เจ้า อันนั้นมันหลัง
โอ้หน้ามันซ้อเนาะ
ปุ่นเนอะ ถ้าเจ้ามันอยู่มันก็จำคือซ้อจะก็ พอดีมันมีคนอยู่เก็บไปขายของเวียง ถมแล้วก็ล่างตัวอยู่นี่อีกอะ
ดินน้ำเสาะเลยเนาะ
เจ้าจะได้ดีไม่ว่า
ต้องมาถมปรับปรุงหน่อยเนาะรั่วกับบะหมี่เป็นรั่วหนามของข้างบ้านเหี่ย
เจ้าเนอะอันลักสุดท้ายเพิ่งเนอะเดินนั่นน่ะ
ลักอยู่ไหน
อันเนาะในจุ่มในเพิ่งไหน
เลยก็ไม่ใหญ่ในมือกัน
เออนั่นน่ะรักนั่นน่ะ ต้องแม่แล้วเนาะ รู้เรื่อง มันเป็น
ด้านหลังนี่เป็นไผ
อันนี้ของนายทุน
อ๋อไปซื้อไว้ผมได้นะ ด้านหน้าติดเทศบาลนี่บ้านหนึ่งบ้านไซงามเนาะ
ครับมันสวยงาม
บ้านนี่มีอย่าง ก็เนื้อที่265ตารางวานะ ด้านนอกนี่เป็นห้องน้ำบ้านนี่เหมือนเมาแล้วก็ถ้าซื้อถมน้อยก็ดีละ
ฮะ
ซื้อทิ้งไว้แล้วทำปรับปรุงใหม่เนาะ
ครับ
ทำรั้วอะไรใหม่หมดก็สวยอยู่นะครับ
ถ้าเอาดื้อออกนี่จะเป็นสวยนะ
มีบ่อน้ำให้นะ
นี่จะ
มีน้ำก่อนนี่
น้ำใส
น้ำลึกเหรอ
บาปเลิกอะค่ะ
อ๋อ น้ำ
ท่วม
มีอยู่นะฮะ แต่ไม่ลึกเท่าไหร่นะครับผม บรรยากาศด้านหลังก็จะเป็นติดทุ่งนาของนายทุน นี่ฮะนี่บรรยากาศด้านหลังนะฮะ แปลงนี้น่าจะกว้างฮะหลังจะแคบนิดนึง เอกสารติด ปี้เป็นเจ้าของเป็นปี้เป็นใคร
ที่ของ
ของไอ้มนตรีให้เหรอ
เจ้าของที่ดินอ่ะ
อ๋อเจ้าของดีนะ แปลงนี้ติดนี่ก็
ฮะ
แปลงนี้มันติดภาระอะไรอย่างก็
ที่อะไรอย่างน่ะ
มันติดภาระติดธนาคารติดอย่างก็ ไม่ได้ติดอะไรเนาะภาระปลดภาระจำนอง เดี๋ยวดู บ้านไปพอเป็นยังไง <laughs> ใช่มีสาระสำคัญ ด้านหน้าก็จะเป็นโรงเรียนอนุบาล ดอยลาน เทศบาลก็อยู่ตรงนั้นฮะ ด้านหน้าก็จะเป็นที่ที่เนินค่อยชันลงไปนะฮะ ขายตามสภาพกันเลย 490,000 บาท 265 ตารางวานะฮะ เพื่อเงินรักษาตัวของยายที่บาดเจ็บนะฮะอายุ 80 กว่าปีครับ เอกสารโฉนด1ใบ1แปลงนะครับ 490,000 บาทนะฮะติดถนนคอนกรีตนะครับผม นี่ก็เป็นบ้านทั่วไปนะก็ขอไม่อยากถ่ายในตัวบ้านแล้วกันเป็นสิทธิส่วนบุคคลของเขาเนาะ ผมถ่ายแค่รอบนอกแล้วกันเนาะ ด้านข้างก็มีแปลงหนึ่งนะฮะติดกันเลยไม่รู้กระชายหรือเปล่า มีไฟฟ้าน้ำประปาให้หมดนะฮะแปลงนี้ นี่ก็ห้องน้ำห้องครัวทั่วไปนะ ไม่มีอะไรมากนะฮะ ก็บ้านนี้ไม่ต้องรื้อนะฮะ บ้านไม่มีประวัติอะไรนะฮะ ที่ดินไม่มีประวัตินะฮะ ต้องรื้อทำใหม่หมดนะฮะ พ่อแก่อยู่คนเดียวเนาะ สนใจแปลงนี้ทักมานะครับ 0873438755 นะฮะ 0882590477 เชียงรายขายที่ดินนะฮะ ติดถนนคอนกรีต ไฟฟ้า น้ำประปาครบครันครับผม ในชุมชนเลยนะฮะ ขอบคุณครับที่รับชมและติดตามฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีนะครับ